สวัสดีครับผมโค้ชแบงค์ออกกำลังกายสไตล์บ้านๆนะครับวันนี้ก็จะมีท่าออกกำลังกายเล่นกล้ามท้องนะครับ ท่ากล้ามท้องเป็น ท้องส่วนล่างนะครับท้องส่วนล่าง แล้วก็จะทำให้มีซิกแพคด้วยนะครับผมจะบอกก่อนว่าท่านี้สำหรับคนที่มีไขมันที่น้อยนะครับไม่มีไขมันมากจนเกินไปนะครับอ่ะโอเคอัดคลิปครับ <coughs> เวลาเรานอน มันไม่เห็นนะครับมันไม่เห็นมองไม่เห็นปะ ประมาณนี้ อันนี้นอนแล้วเนาะ นอนแล้วตอนนี้ ให้เราเอามือเนี่ยดันไว้กับพื้นอย่างนี้ แล้วจังหวะเตรียมให้เราหายใจเข้าแล้วเราก็เอาสะโพกดันขึ้นหายใจออกนะครับ อย่างนี้นะครับลงช้าๆประมาณ5วิหายใจเข้าครับ ไม่ต้องลงสุดนะถ้าลงสุดมันจะ ทำให้เราแบบว่าใช้งานกล้ามเนื้อไม่เต็มที่ 15-20 ครั้งต่อเซต5เซตนะครับ อ่ะ โอเคครับผมท่านี้แหละที่จะทำให้ได้ซิกแพคนะครับ